ช่วงรักเลือกได้ สนับสนุนโดย เอ เจ ดี วี ดี Home Theater และคาราโอเกะ ยาเกรกคูสำหรับบำบัด
ตัวเองตัวเองนี่เราก็คบกันมานานแล้วนะวันนี้ก็ครบรอบหนึ่งอาทิตย์แล้วอะ ดูบรรยากาศอย่างเงี้ย เรามาสวัสดีมาคอมกันดีกว่า
บ้าตัวเองอะเขินนะมาคงมาขออะไรแบบเนี้ย
ตัวเองสบายใจได้เลยเขาพกอุปกรณ์ป้องกันมาแล้ว
หยุดหยุดเถอะเขาเขินนะตัวเองเขาไม่ไหวแล้วนะ
อุ๊ยตัวเองอ่ะครั้งเดียวอ่ะไม่เป็นไรหรอกครั้งเดียวนะ
ไม่ยังไงก็ไม่ตัวเองฟังเขาไม่รู้เรื่องเหรอถ้าตัวเองรักเขาตัวเองต้องฟังเขาสิไม่งั้นเราก็เลิกกัน
โอ้โหตัวเองอ่ะไม่ยอมจริงหรองั้นเขาไม่โซเดมาคอมก็ได้เขาไม่อยากเสียของมีค่าอย่างตัวเองไปอ่ะ
เรื่องรักกับเรื่องเซ็กเนี่ยนะเราต้องแยกให้ออกเข้าใจไหมเรายังเป็นเด็กวัยรุ่นกันอยู่นะยังไงก็ต้องปฏิเสธเรื่องเซ็กนั่นแน่
อันนี้เราต้องลงไปสัมสัมภาษณ์กัน
มาดูผู้ชายแถวหน้าซีดซีดกันใหญ่
เพศไหนก่อนดี
สมมติว่ามีสาวที่ท่านคบอยู่นะครับ ขอที่จะโซเดมาคอมกับท่าน ท่านจะยินยอมพร้อมใจหรือท่านจะ ปฏิเสธครับ
ยินยอมครับ
โอ้ เรากลัวจะติดโรคติดโรคเลยไหม
ใส่ถุงยางครับ
สมมุติเป็นผู้หญิงที่เรารักเนี่ยเราโอเคได้เลยไหม
โอเคครับ
โอเคได้เลย
แล้วถ้าไม่รักล่ะคะโอไหม
ไม่รักโอเคไหม
โอเคครับ
โอเคด้วย
ในกรณีที่เราคบกับแฟนคนหนึ่งมาสักระยะหนึ่งแล้วแล้วเขาขอมีอะไรกับเปา สิ่งที่เปาทำคือ
ปฏิเสธทันที
รู้ไหมว่าจิมมี่รักเปามากไหม รักเปาแล้วจิมมี่ เปาก็เป็นของจิมมี่สิ
ผู้ชายก็พูดกันอย่างนี้กันทุกคนเลย
จิมมี่ไม่เคยพูดอย่างนี้กับใครเลย
น้องม่อนจะ ยินยอมพร้อมใจหรือว่าปฏิเสธครับ
ก็ยินยอมพร้อมใจครับ
โอ้
ถ้าเรารักเขาเขารักเราเราก็โอเค
อ๋อ กลัวไหมกลัวไหมเรื่องแบบการมีเพศสัมพันธ์อะไรเงี้ย
กลัวโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะคะเยอะนะครับก็มีมีโรคเอดส์ซิฟิลิสแล้วก็มีโลโลนหนองในหนองในแท้หนองในเทียมเยอะอะ
โอ้ใช้ได้เลย
โอ้นี่ความรู้ความรู้เขาแน่นความรู้เขาแน่น
ถ้าแฟนที่คบอยู่มาตั้งคำถามแบบนี้แล้วก็วัยรุ่นต้องตั้งหลักให้ดีนะครับคิดสักนิดก่อนตัดสินใจ แม่ว่าแต่ว่าวัยรุ่นที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์รามคำแหงจะว่ายังไงครับ
ยินยอมครับรู้จักป้องกันครับก็ไม่เกิดปัญหาอะไรนะครับ
ปฏิเสธทันทีค่ะยังไม่ได้แต่งงานกันต้องรอให้พร้อมก่อนค่ะ
ก็ยินยอมครับแต่ก็ต้องรู้จักป้องกัน
ปฏิเสธทันทีครับดูเราจะมีค่าในสายตาเขาค่ะ
ปฏิเสธทันทีครับเมื่อเกิดมีข้อผิดพลาดอาจจะทำให้ปัญหาตามมาครับ
ปฏิเสธทันทีเลยครับมันดีกว่าที่ว่ามันจะไม่เกิดปัญหาอะไรตามมาครับ
ยินยอมพร้อมใจได้ครับคืออายุก็ยี่สิบกว่าแล้วแต่ว่าก็ต้องป้องกันนิดนึงนะครับ
ค่ะก็เป็นความคิดที่น้องๆเขาคิด
สำหรับผลโหวตของน้องๆในห้องประชุมก็ออกมาแล้วนะครับถ้าแฟนขอมีอะไรด้วย น้องๆจะยินยอมพร้อมใจ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปฏิเสธทันที เจ็ดสิบจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ Love Filter จะฟันธงโจทย์รักข้อนี้ยังไงดีครับ
น้องๆที่จริงเรื่องพวกนี้มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับทีนี้ถ้าเกิดเราเอาทั่วๆไปก่อนถ้าเกิดว่าผู้ชายขอมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งเนี่ย ถ้าผู้หญิงเขาจะมีเนี่ยเขาจะต้องคิดว่าเออฉันมีไปทำไมมีแล้วเขาจะรักเราหรือเปล่ามีแล้วเราจะติดโรคไหมเอ่อมีแล้วเราจะเกิดตั้งท้องอะไรหรือเปล่าแล้วเอ๊ะมีแล้วจะเจ็บไหมคือผู้หญิงจะคิดก่อนเลยนะก่อนที่จะมีเนี่ยนะแต่ผู้ชายคิดอยู่อย่างเดียว
คิดอะไรคะ
ที่ไหนดี
ที่ไหนดี
นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเรื่องพวกนี้ผู้ชายมีอยู่ปัจจัยเดียวอยากจะบอกน้องนะครับว่า ถ้าเกิดว่าเธอคนนั้นชวนเราให้มีกิจกรรมนะครับถ้าจะมีนะไปใส่ถุงยางอนามัยก่อนนะครับอย่าไว้ใจใครเด็ดขาดเพราะว่าโอกาสที่จะติดโรคมันจะสูงนี่ตอบสำหรับน้องผู้ชายเพราะฟันธงเลยโอเคนี่สำหรับผู้หญิงเนี่ยนะครับก็ต้องนั่งหมอถ้าตอนเป็นแฟนกันยังเป็นนักเรียนนักศึกษาอยู่อย่างเงี้ยโอกาสจะได้แต่งงานกันเยอะไหมลูก ไม่เพราะฉะนั้นมีไปก็ไรบอยจริงไหม ใช่ไหมครับแล้วถ้าเกิดว่าเราปฏิเสธเนี่ยสำหรับผู้หญิงเนี่ยก็ให้ไปคิดเอาถ้าเราปฏิเสธเนี่ยเราก็จะกลายเป็นผู้หญิงที่เหนือมาตรฐานใช่ไหมลูกใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราจะเอาหลักวิชาการนะครับเขาสอนไว้ว่าถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ย ก่อนที่จะมั่นหรือแต่งงานเนี่ยปฏิเสธเขาไว้ เพราะว่าโอกาสที่ผู้ชายจะมาขอต่อไปเรื่อยๆมันเยอะไหมครับ เยอะใช่ไหมครับแต่หลังจากแต่งงานแล้วนะเห็นไหมนี่มันถึงต้องมีต้องมี condition หลังจากแต่งงานอยู่กินกันแล้วอย่าปฏิเสธนะเพราะถ้าปฏิเสธผู้ชายจะบอกว่าไม่รักนะไปหานอกบ้านเข้าใจไหมครับเพราะฉะนั้นวิธีการคิดจำไว้เลยก่อนจะแต่งปฏิเสธเท่าไหร่ผู้ชายก็ยังอยู่
ค่ะ
แต่หลังจากแต่งแล้วปฏิเสธวันไหนมันไปแน่
โอ้
การันตีไว้เลยนะครับส่วนผู้ชายนะครับใครชวนผมก็รู้แล้วว่าผมห้ามคุณไว้ไม่อยู่นะครับนะเพราะฉะนั้นก็แค่เป็นห่วงใยความปลอดภัยของคุณเท่านั้นว่าจะยังไงยังไงจะโซเลมาคอมหรือ featuring ก็คิดถึง condom ไว้ก่อนนะครับโอเคครับ
ขอบคุณครับปรบมือดังๆนะครับคุณหมอประสงค์สุรครับ
ถามมาว่ากระบอกสุญญากาศนั้นเพิ่มขนาดได้จริงหรือเปล่า
สำหรับอวัยวะเพศชายโครงสร้างของเราคือหลอดเลือดและเนื้อเยื่อที่เป็นเนื้อเยื่อเกี่ยวพันเป็นโครงสร้างที่คงรูปเอาไว้ตรงไปตรงมานะครับยืดไม่ได้
แค่มีเธอใกล้ๆก็พอแล้ว